อ้าวพัด
แล้วนี่กรไปไหนอะคะ
ไปประชุมกับคุณมานิตบ่ายแก่ๆคงกลับแหละ
ผมขอตัวแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับหัวใจสำหรับทุกอย่างเลยนะครับ
ขอตัวได้แต่หัวใจอยู่นี่
เป็นเกย์เปล่าวะ
ผมอ่านง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สรุปมาเลยดีกว่าว่า เลือกเพศอย่างวะ
ผมขอรบกวนจอดรถไว้ที่นี่ประมาณสัก 3-4 วันนะครับ
จะฝากใจไว้ให้เปิ้ลดูแลก็ได้นะเจ้าฝากให้เราช่วยดูแล ฮับฝากเจ้า
เขาบอกว่าคนดื่มเหล้าด้วยมือขวาเนี่ย หมายถึงคนดื่มเพื่อเข้าสังคมแต่ถ้าคนดื่มด้วยมือซ้ายเนี่ยนะ แปลว่า ใช้หัวใจดื่ม
จะจากรักอกหักใช่ไหม
น้องๆ
เชิญมา
ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมเห็นป้ายด้วยนะเห็นป้ายด้วยนะครับ
อยากได้ป้ายแล้วยืนบังป้ายทำหาอะไรนะ
ลงมาดูน้องลิ้นปิง
ผู้ชายไม่ต้องผมไม่ไว้ใจ
ไว้ใจพวกเราได้
ผมไม่ไว้ใจเมียผมเอ้า
จะพาไปวัดขึ้นบนดอยสูงก่อน ลงมาดูน้องลิ้นปิง
คุณเคยเขียนโปสการ์ดหาใครบ้างปะ
ผมเคยเขียนขอเบอร์สาวๆในผับมีคำศัพท์วัยรุ่นวัยรุ่นแนะนำพี่บ้างไหม
iPhone iPad iPod iMac ไม่มีสักอย่าง มีแต่ไออุ่น
ไม่เบานะเราเนี่ยใช้ได้ ซื้อ